สิว่ามื้อใดวันใด <coughs> แม่ก็บ่อยากไล่ดอกเงินคำของพวกเจ้าหั้น แม่บ่อยากขอลูกขอเต้าดอกเงินคำของลูกของเต้า ลูกเต้าหาได้ก็ให้ลูกเต้ารักษาเมี้ยนไว้ เพื่อครอบเพื่อครัวพวกเจ้าเอง บางเทื่อบางครั้งแม่อาจจะขอ เพราะว่าแม่อยากลองใจพวกเจ้าเบิ่งว่า ลูกคนใดสิรักแม่ ลูกคนใดสิเบิ่งแยงแม่ได้ บางเทื่อบางครั้งแม่อาจสิขอ เพราะว่าแม่ขอ เพราะว่าแม่อยากรู้จักใจลูกแต่ละคนสิเป็นแบบใด ลูกหลายคนก็หลายแนวคิด จิตใจบ่คือกัน แม่ก็อยากลองใจลูกเต้าเบิ่ง แม่บ่อยากไล่เงินคำลูกเต้าดอก เพราะว่าเวลานี้ ตอนนี้แม่ยังมีเหือมีแรง ยังมีสุขภาพแข็งแรง ยังสามารถหาเงินหาคำได้ ยังสามารถเบิ่งตนเบิ่งโตตัวเองได้ มีแต่แม่อยากให้ลูกให้เต้า แม่มีเท่าใดแม่ก็อยากให้ลูก แม่บ่อยากไล่ดอก เพราะว่าแม่หาคุมื้อนี้แม่ก็หาเพื่อลูกเบิดซุผู้ซุคน อยากให้ลูกมีกินมีใช้ อยากให้ลูกได้มั่งได้มีคือบ้านคือเมืองเขา สิ่งที่แม่ต้องการ แม่อยากขอนำลูกนำเต้า ก็คือแม่อยากให้ลูกเบิดซุผู้ซุคนได้รักกันแพงกัน ได้เบิ่งแยงกัน ให้เว้าเข้าใจกัน มีหยังให้ปรึกษากัน ให้อ้ายให้เอื้อยน้องน้องลมกัน เว้าความดีนำกัน ผู้นั้นทุกข์น้อ ผู้นี้มีปัญหาน้อ เราก็เว้ากันลมกัน อ้ายเอื้อยน้องเราปรึกษากัน ถ้าว่าสิ่งใดที่เราพอช่วยเอื้อยน้องเราได้ เราก็ต้องช่วยกัน เพราะว่าเอื้อยน้องออกท้องแม่เดียวกัน มีหยังก็ปรึกษากัน มีหยังก็ลมกัน เว้ากันให้เข้าใจกัน คนอื่นเขาบ่ช่วยเหลือเรา นอกจากอ้ายเอื้อยน้องเราเองจึงช่วยเหลือกัน เราก็บ่สามารถปรึกษาคนอื่นได้ เพราะว่าคนอื่นนั้นเวลาได้กินนำเราเขาก็ญ้องว่าเราดี ถ้าบ่ได้กินนำเราแล้วเขาก็บ่ญ้องว่าเราดี มีแต่เขาสิเหยียบย่ำเรา มีแต่เอื้อยน้องเราเองสิปรึกษากันได้ ลมกันได้ ช่วยเหลือกันได้ เที่ยวนี้เราช่วยเหลือกัน เที่ยวหน้าเอื้อยน้องก็ช่วยกันอีก อ้ายเอื้อยน้องบ่เบิ่งกันไผสิเบิ่งเราลูก แม่บ่เคยอยากได้เงินได้คำลูกเต้าดอก มีแต่แม่สิให้ลูกให้เต้า เงินแม่แม่ให้ลูกได้เบิดซุผู้ซุคน แม้แต่แม่บ่มีกินพอกีบพอกักแม่ก็ให้ลูกได้ แม่บ่อยากไล่ดอกเงินพวกเจ้าหั้น แต่ว่าแม่เว้าแม่ว่าแม่อยากลองใจพวกเจ้าซื่อซื่อว่าลูกคนใดสิรักแม่ ลูกคนใดสิเลี้ยงแม่ได้ แม่อยากรู้เท่านั้นดอก แม่บ่อยากไล่ดอกเงินคำพวกเจ้าหั้น แม่ยังมีเหือมีแรง แม่ยังหาได้อยู่ คันแม่เฒ่าแล้วแม่ไปบ่เป็นแล้ว ห้าหกเจ็ดสิบปีแล้ว เอ้อ แม่ก็สิขออยู่นำลูกนำเต้าให้ลูกเต้าเบิ่งแยงแม่ บั้นปลายชีวิตของแม่แล้วแม่ก็บ่ได้ขอหยังหลายดอก แต่เวลานี้แม่อยากได้ที่สุด คือแม่อยากให้ให้พวกเจ้าเบิ่งแยงกันอ้ายเอื้อยน้อง มีหยังปรึกษากันเด้อลูกเด้อ ให้จื่อคำแม่เว้าเด้อ